สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขาย สอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆตลาดโคกเจริญเปิดอยู่2 มื้อพี่น้องอาทิตย์หนึ่งเปิด2 มื้อ เปิด วันเสาร์ กับวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ เปิดอยู่2 มื้อพี่น้องสำหรับเสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์
แม่นของข่อยแม่คู่นั่นแม่ ว่าน้อยคู่นึงอยู่สวนบุญเลย โอ้ยบอกกันอย่างนี้มันไปคนละทาง
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ <laughs>
บ่นานเดี๋ยว ขายคือเก่าแหละ
พี่น้องเดี๋ยวหาสิพาไปสอบถามเบิ่งราคา หลายอยู่พี่น้องนี่ย่างลงมาหอนนี่ก็หลายอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องแต่ว่า บ่เห็นเจ้าของ เดี๋ยวหาสิพาไป เลาะเบิ่ง รอสอบถามเบิ่งราคาเนาะจ้ะ ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะโอ้ทางในซาโลเล่แม่ลูกคืองามแท้ ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้หยังแน่เนาะมามื้อนี้
นี่ค่ะนี่16,500ค่ะนี่
ที่บ่
จ้า
ตัวเดียว
นี่ตัวเดียวจ้า
บ่แม่นแม่ลูกเนาะ
บ่แม่นแม่ลูก
เท่าใดก็
16,500
16,500นี่พี่น้อง
จ้า
ค่าสูงพี่น้องสูงสูง สูงอยู่ งามอยู่เด้อ เป็นแม่แยกลูกบ่
บ่ที่แม่เดียวดิ
แม่เดียว
เออแม่ได้สม
โอ้แม่บ่ทันได้ทับเด้อพี่น้องเด้อนี่ สูงอยู่ประมาณ140อยู่ดอกพี่น้อง40บวกพุ่นละ สวยสวยมีจักตัว
นี่ค่ะตัวนึง
ตัวนี้ตัวน้อยนี่เปิดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ ตัวน้อยนี่7,500
ตัวน้อยนี่ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง
แม่นบ่เฮ้ย7,500อยู่บ่นี่ ตัวน้อย 7,000
7,000ว่าซั่นพี่น้อง7,000 7,000ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้องนี่ เป็นแม่นางเนาะ
จ้าแม่น้อย
แม่นางน้อยพี่น้องแม่นางน้อยราคาเปิดไว้7,000บ่ฮอดหมื่นพี่น้องตัวใหญ่น่ะแม่นบ่ข้างหลัง
บ่แม่นจ้ะแม่ลูกนะคะนี่
แม่ลูกบ่บาน
แม่ลูกนี่ค่ะ
พี่น้อง เป็นแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก 13,500 13,500
แม่ลูกนี่เปิดไว้13,500แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องนี่ นี่เปิดไว้นี่13,500ราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อต่อรองได้บ่จ้า
จ้าต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูก
จ้า
ลูกโตผู้
นี่เนี่ยขายแล้ว
โอ้ตัวนั้นขายแล้ว
ตัวนั้นขายแล้ว
ตัวนั้นเพิ่นขายแล้วพี่น้องของพ่อใหญ่พวน
เพิ่นบ่ได้งัวงามมาสุด
เออ มีแต่งัวเอาไปคุณ
เอาไปคุณ <laughs> จ้า
มีแต่งัวเอาไปเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงขุนเลี้ยงขุนอ่ะขอเบอร์ติดต่อค่ะ
จ้า 065
065
016
016
3328
3328สนใจโทรหาพ่อพวนได้เลยจ้า
บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำบ่เมื่อคืนนี่หมอลำอยู่บ้านหนองซาก
บ่า
จ้า 9,000ก็พอ
ขายแล้ว ขายแล้ว
ขายแล้วไปปอนนี่ขายแล้วไป โอ้ขายแล้วว่าสันพี่น้องมันตัวใหญ่เนาะ
โอ้ย
ห้อยปอว่าขายแล้วพี่น้องสายหู
ว่าเป็นหูเขาจะระเบิดแต่ขนาดมันหันหลังเวทีใส่เฮียนเนี่ย
แต่ยังจำนั่นติ
เออ ไป19บ่หัด19เอา18 7
อยู่หันกูเศร้าสามตัว
เป็น24พอดีบัด
เอา หลายขึ้นดิ
บรรยากาศต่อรองราคาพี่น้อง
จังสี่เรายังบ่อยาก
เอองามงาม งัวพอทินนี่งามเด้
พุ่มหนึ่งก็แม่นเด้อ
เบิ่งเงาหางเงาบักใหญ่พี่น้อง
เต้าหา
ถ้ามันขึ้นจะเกี่ยวรูปซ้ำ
เนาะ
พอทินเปิดเท่าไหร่คะนี่
เปิดไว้25,000
เปิดไว้25,000พี่น้อง ราคานี่ต่อรองไหนเนาะพ่อเนาะ
ก็ได้จักหน่อยหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเปิด25,000นี่พี่น้อง
งามครับ
เออหนังหนาดี หดตูอยู่ว่ามันอันนั้นว่ามัน
หูพร้อมนี่บ่งามไปซื้อดิกอดข้อก็ได้เนาะ
มันอ้วน ปวด เชื่องพร้อมพะนะ
ตั้งข้อมันนะ
สูงเท่าใดล่ะนี่พ่อทิน
130บ่
หอดอยู่เด้เนาะ
เนาะ
สิประมาณนี้แหละ สูงอยู่ประมาณ130นี่แหละพี่น้อง
อยู่ในขอบ
เออ
อยู่ว่าแต่หยอกเล่นเท่านั้นแหล้ว
<laughs> ราคาก็ต่อรองได้พี่น้องอันแม่ลูกนี่เด้เส้นแม่ลูกลูกตัวผู้
แม่นเด้อ
แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดเท่าไดพ่อนี่
เปิดไว้35,000นี่
เปิดไว้35,000นี่พี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อ
ยัง
ราคาเปิดไว้35,000ต่อรองได้นิดหน่อยคือกัน
ได้นี่น้อย
<laughs> ต่อรองได้นิดหน่อยคือกันว่าซั่นของพ่อทินพี่น้องแม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณ130 140ได้อยู่เนาะเด้อพ่อเนาะ
สาว โอ้ย ได้ลูกเหยียบหางกูขาดเด้อ
<laughs>
จูงรู้ไร
ตัวอยู่ต้นนั้นกระเดาเออต้นนั้นดูแม่นบ่ นี่พี่น้อง คักอยู่เด้ ของพอทินตัวนั้นแม่นบ่ตัวฝากไปน่ะ
บ่มีสอง
มีสองนี่บ่มีสามเท่านี้แม่นบ่
มีเท่านี้
มีเท่านี้ว่าสันพี่น้องอ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
082
082
837
837
4195
4195สนใจโทรหาพ่อทินได้เลยจ้า ตัวนี้ก็งามพี่น้องงัวเลี้ยงงามๆจักแมนของผู้ใดล่ะสมาเสาใหญ่แถวบ้านนี้ งามอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของแหม จักเจ้าของอยู่ไสบ้าน เจ้าของอยู่ไสล่ะนี่เจ้าของนี่ งามๆนี่แหม โอ้ บ่เห็นเจ้าของพี่น้อง มาแย่หาสิพามาเบิ่งบรรยากาศซื้อขายต่อรองราคาพี่น้องเบิ่งเขาเจ้ากำลังต่อรองราคากันทั้งพี่ เวียดกำลังต่อรองราคา
ถ้าเส้นในยังไง67อยู่ อันนี้ ถ้าเส้นใน67สั่งกิโลแต่ว่าบ่สั่ง
อืม
โอ้ย63ยังไงเนาะ
ขายโลจักบาท
ไป
ใจก็อยากให้โลละ80พุ่นแล้ว โอ้ย
อุ้ยไอ้บาท
โล70ไป
แม่น
โล70ไป
ถามว่าโลจักบาทบ่ติ
เอาขึ้นรถ
เออ
เลย
ได้เสียเท่าไหร่ก็ว่าถ้าขึ้นมาสั่งอ่ะ
บ่
เว้าแล้ว
ซื้อโลละ70
แม่น้ำหนักก็ถึง มันเหลืออยู่20,000ก็จะขาย20,000
เออ
โลละ70
โลละ70นี่
โอ้โลละ70
กล้าวะ
กล้าบ่
โอ้เวียดสิซื้อเป็นกิโลบ่ปาน
โอ้ยอย่าไปให้ซ้ำขึ้นไหนอันนั้นก็ทีมงานเดียวกันอันที่ขาย67ก็ขายเพิ่นว่า
บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง
เที่ยเจ้าให้70เที่ยก็ได้มาว่าถึกก็บอกหลายเลย
นั่น
เที่ยก็อยาก
นั่น
อยากขายหั่นบ่ได้ตัวได้ถามวัดบางทีล่ะ เต็มพวกอยู่ มีแต่พอพันน่ะ ฮะ เอาอย่างว่า
จังหวะ
ไปได้งัวหน่อยจักตัวละไปเดี๋ยวนี้
ไป
ยัง
มื้อนี้ได้งัวหน่อยจักตัวละไป
ยังคนมาตัวขาย
แม่นบ่
รถ70
ยังไผตัวย่างไก่มา
เออ
มันเหลือ20,000 ขาย20,000
บ่ บ่
คนเหลี่ยมมองไผไม่เห็นกันอ่อนซ่อนเพิ่น
เออตัวอุ้มใส่ท้ายรถเมื่อนี่แม่นบ่
หากันยังเอามันหาน่ะ
500 โลแล้วสิซื้อโลละ60
6 5 30แล้วอ่ะนี่
สิตี400โล
400 โลว่าแต่
เออมันอ้วนเนาะมันหอดบ่บัดนี้เตกมันหอดบ่
ฮอดครับ
500นี่
ดูสี500โล500 500มันฮอดอยู่แล้วงัว
จาก67เหลืออยู่60บ่บาดนี้
มาไปท้ายแล้วก็ลักเอาแม่ออกเลย
เห็นอยู่นี่เห็น โอ้ เพิ่นสิเปลี่ยนจากซื้อเป็น ราคาเขาขายเป็นตัวแล้วบ่เอาบัดนี้แล้วสิซื้อเป็นกิโลว่าซั่นเวียดว่าพี่น้อง
เออเอาเลยโล60มาซั่น
<laughs>
400 400กว่า170 บาท
ป้ามีแต่ตัวอ้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังต่อรองบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศ
ตัวนี้มันจะ
เวียดต่อรองราคา โอ้อ้วนคัก แม่บักใหญ่พี่น้อง สูงอยู่ประมาณ140เด้อนี่เด้อ40ความสูงพี่น้องน้ำหนักสิอยู่ประมาณ500ว่าซั่น ทราบพวกผู้เพิ่นเคยสร้างงัวคุณ อยู่ประจำเพิ่นมา อัน ตี น้ำหนักพี่น้อง
ไม่ใช่บัตรท่านผมหนามาเบาเลยบัตร
เออ
เอางัวไปส่งเขาเกิดเขาที่ทางงัว งัวให้ไปส่งเขานะ
รถคนละมาอยู่
อีหลีพี่น้องหลายอีหลีมื้อนี้ ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้อง เสาร์วันเสาร์กับวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อสองมื้ออาทิตย์หนึงเปิดอยู่สองมื้อพี่น้อง มาโลด
เขาซื้อแค่นั้น
มันยังสิมาเวียนเอาจนได้เด้เนาะ ว่ายืนเลี้ยงมันจะอ่อนเด้ อ้วนคัก
ขายมานั่งครับ
เฮาห้องไว้แต่38,000
ห้องไว้40
ห้องไว้40,000
เอา38
มองสิเอาซะแทน38เนาะ ห้องไว้40,000พี่น้องมองสิเอานั่น38,000ว่าซั่นพี่น้องงามเด้ อ้วนใหญ่ เจ้าก็เวียดมายืนเฝ้าอยู่แต่เช้าๆ แม่นเบิดคู่ตัวบ่คันนี้
แม่นตัวนี้แล้วก็ตัวเทิงคุณ
ตัวเทิกฟังนั่นบ่
จ้ะแล้วก็ตัวเทิงสุดนี่
โอ้ตัวเทิกท้ายสุดพุ่นบ่ฟังนี่เปิดเท่าใดบัดนี้ พี่น้อง เท่าใด20,000นี่พี่น้อง20,000ว่าสั่นเพิ่นเปิดไว้20,000ตัวผู้ได้พี่น้องตัวผู้ราคาเปิดไว้20,000ทวนพี่น้อง20,000ตัวนี้เด้บาทนี่
ตัวนี้ยังมันขายครับ16ครับ
16นี่พี่น้อง ก็รูดลั่นกันลงมา เปิดไว้16 16,000ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออันสองตัวกลางน่ะแม่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นเนาะอ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
061ครับ
061
207ครับ
207
6646ครับ
6646สนใจโทรหา
หอยบอดครับ
หอยบอดเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยบอดได้เลยจ้า6,500พี่น้องเจ้าของมาแล้วว่าหันบ่เห็นเจ้าของราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ประมาณ120
125บวก
125บวกพี่น้องนี่ความสูงเด้อพี่น้องเด้อ ป้า
งัวยังน้อยครับ
งัวยังหน่อยเด้งัว10 เดือนงัวบ่ทันฮอดขวบบ่
แม่เพิ่นไปเวียดแล้ว
โอ้แม่ไปเที่ยวแล้ว
ครับ
แม่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วพี่น้องเนี่ย งามๆเลย
15นี่ขายบ่ได้
ขายบ่ได้
ว้ายกำลังกินเราแต่ไปมันบ่ได้
<laughs>
หมดแล้วแล้ว
เหลือตัวเดียวนี่บ่ของเจ้าเหลือตัวเดียวนี่บ่คะ
อัน หลายตัว เอามา
มันใหญ่อยู่ มันใหญ่กันอยู่บ่เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
098
098
635
635
4844
4844ยายหัดยางรอลงมาพี่น้อง
ตัวดำๆ
แล้วก็เห็นตัวดำๆ
อีดำๆนะครับ
อีดำๆอยู่กลาง
11,500ครับ
11,500บ่
แม่นครับ ราคาครับวันนี้
ของหอยม่วนพี่น้อง ของหอยม่วนสาวสวย
เป็นราคาคักกว่านี้500ก็ไม่ผู้ซื้อไหม
11,500พี่น้อง
ต่อได้เด้นี่
แม่ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ประมาณ130 130บวกคุณละพี่น้อง130บวกพี่ดอก
เอา130บวกนี่แหละ
เออ มันยาวพี่น้องง่วมันตกน้ำเลี้ยง
คนอีกตัวหนึงคุณ
ใหญ่กันไว้แต่บ่ใหญ่ๆนะบ่
แม่นครับ
ป้าดพี่น้องผู้ใดย่างวนดูเสานี่ ว่าแม่นสร้างพะนะ
สร้างเมืองสุรินทร์
เท่าไหร่ละวันนี้
เปิดไปอยู่42,000ครับ
เปิดไว้อยู่42,000พี่น้องนี่
ผู้ใดอยากคุ้นโทรมาครับ
ผู้ใดอยากคุณให้โทรหาหอยม่วนเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้42,000ต่อรองได้เนาะ
ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่
เวียนให้33,000
เวียนให้30,000
เอา
<laughs> โอ้ยตัวบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ ใหญ่คักใหญ่คักพี่น้อง
แต่ไม่พูดโทรมาสั่งซื้อเลยขายเลยเด้
แม่นบ่ อ้าวสนใจโทรหาหอยม่วนรถเด้อพี่น้องเด้อนี่ สวยก็ได้รอก็ได้ได้แล้วได้สองอย่างคนเด้อ ความงาม
จักสั่นเลยแม่เจ้าก็ว่ามันสุดเนี่ยเจ้าบัดว่าบ่สุดเลย คอยละขึ้นอยู่
น้องสองสาวควายควายกับงัวพี่น้อง <laughs> ควายกับงัวเปิดเท่าไหร่เนาะสองสาวนี่เนาะ ควายนี่เท่าไหร่ล่ะควายนี่
ตัวนี้ได้25ครับ
ตัวนี้2,500ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> ควายนี่อยาก2,500พี่น้องควายหน่อยเด้หน่อยอีหลีเด้ ควายหน่อยอีหลีตัวแม่เด้อตัวแม่เด้อ
งัวอยากได้19
งัวนั่นอยาก19ว่าซั่นพี่น้อง
19 50
19 1,950พร้อมได้อพี่น้องยังมี50อีกเด้
ผมหามีผมกัน
ใส่ละเล่าอยู่ใส่ละ นี่พี่น้องมึงดูละ เออนี่พี่น้องบ่ได้เอาลงรถพี่น้องบ่ได้เอาลงรถ นี่ บ่ได้เอาลงรถเดี๋ยวเพิ่นไปถามเมียเพิ่นก่อนว่าราคามันสิเท่าใดซะแถนะพี่น้อง งัว เออคักอยู่เด้ งัวหน่อยพี่น้องงัวหน่อย เป็น เขาเจ้าเอาแม่มันไปนะ เขาเจ้าซื้อแม่มันไปเหลือแต่ลูกปัน ห้อยเตยแล้วก็ซื้อมาไว้พี่น้องแล้วซื้อไป เดี๋ยวเราไปถามเมียเราก่อน งามๆเลยพี่น้อง อามาห้อยเต้ยขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
082
082
190
190
7198
7198สนใจโทรหาหอยเตยเด้อพี่น้องเด้อโอนตาหักกระดอ <laughs> พี่น้องแม่บักใหญ่ ขายหรือบ่คันนี่ เปิดเท่าไหร่เนาะจ๊ะนี่ เปิดไว้36 36,000พี่น้องตัวบักใหญ่ 36,000
เราเอาเราซุ่มใหญ่เราโคตรใหญ่เนาะ
พี่น้อง เปิดราคาเปิดพี่น้องต่อรองได้เนาะจ้ะ ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวบักใหญ่ ตัวนี้แม่นบ่ ตัวสะอ่อนมันใหญ่ ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
090
090
181
181
0583
0583สนใจให้โทรหา ซื้อหยังก่อนคะ
มาป่างค่ะ
มาปางเนาะ สนใจโทรหาอัน ห้อยมาปางเด้อพี่น้องเด้อ สูงอยู่ประมาณ160เนาะความสูงเพิ่น
160 170
สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องความสูงเพิ่น โอ้ใหญ่ค่ะ
170พูนเนาะ
หอดอยู่เด้เนาะ
170พูนหรอ
นี่พี่น้องเอาสนใจโทรหาในหอยเด้อพี่น้องเด้อ